มีแต่เรื่อง Hello พวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังรักรสขม ที่สะท้อนเรื่องราวความฝันตามแบบ American Dream ที่กลายเป็นตัวร้ายทำลายชีวิตคู่ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังเจเจเล่านะจ๊ะ ครอบครัวของแฟรงค์ที่ดำเนินชีวิตตามแบบ American Dream แฟรงค์เนี่ยไต่เต้าจากผู้ใช้แรงงานที่ท่าเรือ มาเป็นหนุ่มออฟฟิศที่มีงานและก็มีเงินเดือนที่มั่นคง มากพอที่จะเลี้ยงดูเอพริลภรรยาสาวที่มีดีกรีเป็นนักแสดงสาวและลูกๆของเขาได้ การที่เขามีบ้านมีรถและมีงานที่มั่นคงในอายุที่ยังไม่มากนักเนี่ยนะทำให้ครอบครัวเนี้ยดูจะมีพร้อมทุกอย่างจนน่าอิจฉา แต่พวกเธอเชื่อมะคนที่อยู่ข้างในครอบครัวกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะ เมื่อทั้งคู่ต้องการจะฉีกกรอบวิถีชีวิต พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายบ้านมาตั้งรกรากที่ฝรั่งเศส ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมั่นใจว่าจะหลุดพ้นจากระบอบทุนนิยมของอเมริกา แต่ชีวิตคู่ของพวกเขาก็เริ่มระหองระแหง การเดินทางและความฝันที่จะเติมเต็มชีวิตของพวกเขาให้สมบูรณ์ จะดำเนินต่อไปยังไง ไปติดตามกันนะจ๊ะใน Revolutionary Road วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา หกโมงเย็น ทางช่อง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง วันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย